กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตาม อาจารย์ yasothara ศิริภาประภากรทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณมากนะคะที่ ได้ อาจารย์ได้ทำคลิปลงไปเมื่อวานก่อนนะคะเมื่อวันสองวันที่แล้วนะคะเรื่องของคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติม ก็ได้รับการตอบรับที่ดีแล้วก็มีผู้เข้ามาชม รับฟังจนหมดนะคะจนหมดเวลานะคะเพราะว่าได้อัดเกือบประมาณคลิปหนึ่งนั้นประมาณ20กว่านาทีและอีกคลิปหนึ่งนั้นก็ประมาณ30กว่านาที นะคะก็มีผู้คนเข้ามา ชมนะให้ความสนใจแล้วก็ได้คอมเมนต์มาว่า มีสาระมีประโยชน์มีแก่นสารมากแล้วก็มีท่านหนึ่งนะคะที่อยู่กรุงเทพมหานครบอกว่า ท่าน แต่ก่อนก็นับถือนะคะพระแม่อุมาเทวีแต่พระรัตนตรัยเราก็นับถือเนาะบูรณาการไปได้เนาะ ซึ่งถือว่าเราเป็นชาวพุทธอยู่แล้วเราก็นับถือองค์พุทธะอยู่แล้วนะคะผู้เป็นพระศาสดาอยู่แล้วในฐานะเราเป็นชาวพุทธนะเราอยากจะนับถือองค์อื่นๆเข้ามาแซมด้วยนะคะก็ไม่ผิดเพราะว่าเป็นความชื่นชอบ เป็นความชื่นชอบของแต่ละบุคคลแม้แต่อาจารย์เองนะคะ ก็สามารถเรียกตนเองว่าเป็นชาวพุทธได้นะคะเพราะว่าอาจารย์เดินตามคำสอนของพระพุทธเจ้าปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็เคารพนับถือพระพุทธเจ้านะคะแล้วก็ทำบุญตักบาตรทุกวันกรวดน้ำแผ่เมตตาสวดมนต์ไหว้พระ ในทุกๆวันนะคะ เดี๋ยวทีนี้อาจารย์ก็ยัง ศรัทธาเลื่อมใสพระโพธิสัตว์กวนอิมซึ่ง หลายคนก็บอกว่านับถือทำไมโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะแต่อาจารย์ก็ไม่ได้สนใจอาจารย์คิดว่าการนับถืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้จิตใจของเราเนี่ยสูงขึ้นนะคะดีขึ้นพัฒนาขึ้น แม้แต่เราจะนับถือจอมปลวกต้นไม้สายน้ำ หรือเทวดาหรือเทพก็ตามนะคะ เรานับถือแล้วใจของเราเป็นเทวดาเรานับถือแล้วใจของเราเป็นเทพเรานับถือแล้วใจของเราเนี่ย มุ่งสู่การประพฤติปฏิบัติแล้วก็สั่งสมบุญญาบารมีเพราะความชอบของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน อย่างเช่นว่าให้เลือกเฉพาะเทพเนี่ยนะคะ อาจารย์ก็จะ เคารพนับถือพระโพธิสัตว์กวนอิมอาจารย์จะชอบนะคะจะชอบ เวลามองเห็นพระองค์ท่านเนี่ยก็จะรู้สึกว่าถูกชะตาเรา นะใส่ชุดสวยอะไรเหยียบบนมังกรอะไรอย่างเงี้ยเวลาเห็นแล้วก็รู้สึก มันรู้สึกชอบอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็องค์ถัดมาก็จะเป็นองค์ทางฮินดูอย่างเช่นพระแม่อุมาเทวี นะคะแล้วก็ ทวยเทพองค์อื่นๆลักษณะเช่นนี้นะคะ แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ก็ได้เสริมเข้ามาก็คือคุณแม่บุญเรืองตรงบุญเติม ด้วยนะคะเพื่อนของอาจารย์เองก็ ท่านก็ยังนับถือ พระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ถึงเวลาก็ไปทำบุญทำทานสร้างบุญบารมีกันไปก็แล้วแต่ใครจะนับถืออะไรก็ตามนะคะตอนนี้ก็เลยว่าก็อาจารย์ก็ได้บอกไปว่ามันก็ไม่ผิด นะนับถือแล้วเป็นคนดีนับถือแล้วตั้งอยู่ในศีลอยู่ในธรรมก็โอเคแล้วนะคะไม่มีปัญหาอะไร ตอนนี้ก็เลยได้ถามมาว่า ในฐานะที่เรา นับถือคุณแม่เนี่ยนะคะก็ในช่วง หลายเดือนมานี้ก็ได้ปฏิบัติพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นแหละสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ จะไปทำงานแล้วก็จะผ่านที่วัดคุณแม่เนี่ยทุกวันแล้วก็จะพยายามไปสวดมนต์ทุกวันอาทิตย์ ทุกวันเสาร์ทุกวันอาทิตย์เวลาตัวเองว่างอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั่งรถไปแค่ต่อเดียวก็ถึงแล้วหรืออาจจะเดินไปก็ถึงอย่างเงี้ยเป็นต้น ก็ได้ถามว่า อาจารย์ yasothara อาจารย์ ตามสไตล์ของอาจารย์เนี่ยอาจารย์มีวิถีในการบูชาคุณแม่บุญเรือนอย่างไรนะคะมีวิถีในการบูชาอย่างไรนะคะมีแนวทางในการปฏิบัติต่อคุณแม่บุญเรือนอย่างไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะตอนนี้อาจารย์ก็ มีวิธีในการบูชาหรือประสบการณ์ในการบูชาคุณแม่บุญเรือน นะคะ อาจารย์ก็จะ อันดับแรกเนาะอาจารย์ก็จะตั้งธูปนะคะก็คือจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่ นะคะอาจารย์ก็จะขึ้นน้ำนะคะก็จะถวายน้ำ บริสุทธิ์สะอาดนะมีพวงมาลัยมีดอกไม้อาจารย์ก็จะขึ้นในขณะนี้เลยนะคะมีหมากพลูนู่นนี่ที่เราจะไหว้จะกราบนะเราก็ขึ้นแล้วก็จุดธูปเทียนนะคะถวาย พวงมาลัยถวายดอกไม้ถวายน้ำบริสุทธิ์สะอาดหรือเครื่องที่เราต้องการที่จะถวายต่างๆดอกไม้ธูปเทียนเนี่ย เสร็จแล้วเราก็จุดเทียนธูปนะคะบูชานะคะเทียนธูปที่อาจารย์จุดเทียน2เล่ม บางทีก็จุด3ดอกนะธูปเนี่ย บางทีก็จุด5ดอกบางทีก็จุด9ดอกก็อยู่ที่อารมณ์นะคะอยากจุดมากจุดน้อยบางทีอาจารย์ชอบกลิ่นหอมของธูปนะอาจารย์ก็จุดเยอะอะไรเงี้ยเนาะอาจารย์ก็จุด9ดอกอะไรเงี้ยเนาะก็จุดไปนะคะก็ไม่ได้กำหนดนะคะไม่ได้กำหนดไม่ได้ตายตัวไม่ได้ยึดถืออะไรแบบนั้นนะคะเพียงแต่ว่าอาจารย์คิดว่าถ้าจุดธูปแล้ว ก็คือเอาตามความสะดวกของเรานะก็จะตั้งธูปตั้งเทียนจนเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ อาจารย์ก็จะบูชานะพระรัตนตรัยอิมินาสการเรนะหรือพุทธบูชามหาเตชวันโตนะหรืออาจจะพูดเป็นภาษาไทยนะคะข้าพระเจ้าขอน้อม ถวายเครื่องสักการะนะคะเครื่องบรรณาการทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี พระอรหันตา และบูชาไปถึงคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณต่างๆนะคะ แล้วก็ข้าพเจ้าขอสักการะบูชาแด่องค์พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ พระบรมโพธิสัตว์ทุกพระองค์นะ แล้วก็ทวยเทพนะ เทพเจ้าเบื้องบนและเทพเจ้าเบื้องล่าง แล้วก็ทวยเทพที่รักษาบ้านเรือน ไร่นาสาโททรัพย์สมบัติของข้าพเจ้าอยู่นะคะ ผู้มีศักดิ์น้อยศักดิ์ใหญ่ก็ตาม ข้าพเจ้าขอสักการะบูชาไปถึงคุณแม่บุญเรืองตงบุญเติมนะคะ อุบาสิกา <coughs> ด้วยเศียรเกล้านะคะ หลังจากนั้นปุ๊บอาจารย์ก็จะทำสมาธิประมาณนาที 2 นาทีโดยหลับตาเบาๆ แล้วก็หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆนะคะ เป็นช่วงสภาวะในการผ่อนคลายนะคะ การที่จะก้าวเข้าสู่การปฏิบัติเนี่ยต้องอารมณ์ต้องผ่อนคลาย ต้องทิ้งทุกอย่างเลยนะคะ ความตึงเครียด ความคิดน้อยอกน้อยใจ หรือความอยากได้ใคร่ดีต่างๆ เราต้องทิ้งในจุดตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เริ่มที่จะอรหังสัมมาสวากขาโตสุปฏิปันโนนะคะ แล้วก็พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ หรืออาจารย์จะอาราธนาศีลห้าก่อน พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสังฆังทุติยัมปิตติยัมปิ และปาณาติปาตานะคะ อทินนาทานา กาเมสุมิจฉาจารา มุสาวาทา สุรานะคะ ต่างๆศีลห้านะคะ เสร็จแล้วก็อาจารย์ก็จะพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เสร็จแล้วนะคะ อาจารย์ก็จะอาจจะสวดคาถาพิเศษ อย่างเช่นคาถาบูชาพระศิวลี คาถาบูชาพระสังกัจจายนะ คาถาบูชาพระอุปคุตนะคะ แล้วก็คาถาบูชาพระเศรษฐีนวโกฏนะคะ คาถาบูชาพระเศรษฐีนวโกฏ เสร็จแล้วก็คำอโหสิกรรมนะคะ อโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรต่างๆ ที่เราเคยพลาดพลั้งล่วงเกินนะคะ ต่อผู้ใดผู้หนึ่งให้ต้องร้องไห้เจ็บปวดทุกข์ทรมานต่างๆเนี่ย เราสำนึกผิดนะ เราสำนึกบาปต่างๆ และเราก็จะไม่ทำนะคะ สิ่งที่มันเป็นกรรมชั่วนะคะ เราจะตั้งสตินะคะ เราจะอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะคะ ต่อไปเราจะระมัดระวังตัวเองนะ แล้วก็สวดคาถานี้นะคะ หลังจากนั้นอาจารย์ก็จะทำสมาธินะคะ แล้วออกจากสมาธิแล้วก็อาจารย์ก็จะอธิษฐานธรรม ก็คือคาถาคุณแม่บุญเรืองตรงบุญเติมเนาะ คาถาคุณแม่บุญเรืองตรงบุญเติมนะ ตามกำลังวัน ถ้าเป็นวันเสาร์ก็10จบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็วันอาทิตย์เท่าไหร่ วันจันทร์เท่าไหร่ วันอังคารพุธพฤหัสศุกร์ยังไงอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราเกิดวันไหนด้วย เราต้องการที่จะสวดเกินอายุตัวเองอย่างเงี้ยได้ แต่อาจารย์จะค่อนข้างที่จะภาคเช้าเนี่ยก่อนใส่บาตรอาจารย์ก็จะสวดตามกำลังวันก่อนรอบหนึ่งแล้วอาจารย์ก็ใส่บาตรไปปุ๊บพอตอนเที่ยงบ่ายโมงเนี่ยอาจารย์ก็เริ่มตั้งอธิษฐานธรรมอีกแล้วนั่งอยู่ที่ทำงานนั่งอยู่ที่ไหนนั่งรถก็ตามนะคะอาจารย์ก็จะบอกวันนี้วันเสาร์เนาะเราจะต้องสวด10จบนะตอนเช้าเราสวด10จบตอนบ่ายโมงเราสวด10จบตอนหัวเย็น เราสวด10จบหรือถ้าตอนเที่ยงคืนอาจารย์ยังไม่นอนเนี่ยเวลาจะวางหัวลงเนี่ยอาจารย์ก็สวด10จบอะไรประมาณนี้มันจะกี่จบมันจะได้กี่ครั้งก็ช่างแต่อาจารย์ก็จะสวดเช้าเที่ยงเย็นเที่ยงคืนเนี่ยถ้ารอบเวลาที่อาจารย์ยังไม่ได้หลับไม่ได้นอนอย่างเงี้ยเนาะก็จะอธิษฐานธรรมถึงองค์ท่านตลอดหรือ บางก็จะอธิษฐานถึงพระโพธิสัตว์กวนอิมแล้วก็ทำสมาธิอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะอันนี้ก็คือแนวทางในการปฏิบัติสวดมนต์ภาวนาของอาจารย์ที่ทำประจำในทุกๆวันนั่งรถก็ทำได้นะคะไปทำงานที่ไหนก็ทำได้เดินทางไกลขึ้นเครื่องบินอาจารย์ก็ยังต้องสวดมนต์อยู่บนเครื่องบินเลยเมื่อถึงเวลาแล้วนะคะไม่ใช่เอาเวลาไปหลับไปนอนไปนั่งกลัวหรือนั่งอยู่ในสนามบินรอเครื่องบินเราก็ยังนั่งทำสมาธิปฏิบัติภาวนาของเราได้นะคะ อันนี้ก็คือการตั้งนะคะการตั้งอธิษฐานจิตปฏิบัติบูชาตามแนวของ yasothara ส่วนนอกจากนั้นนะคะอาจารย์ก็จะปฏิบัติตามแนวทางของท่านอย่างเช่นอาจารย์หวังปรารถนาลาภอย่างเงี้ยบางทีอาจารย์ไปเห็นไปเดินชมสวนเห็นกล้วยอย่างเงี้ยเห็นกล้วยคุณแม่นะปลูกไว้เยอะมากเลย อาจารย์ก็จะซื้อนะคะอาจารย์ก็จะซื้อท่านก็จะให้เฉยๆแต่เราต้องซื้อนะคะเพราะว่า กล้วยที่ใครก็ตามที่เขาปลูกเนี่ยเขาหวังผลทั้งหมดเลยนะคะเราต้องซื้อนะคะเราจะเอามาเฉยๆไม่ได้นะคะมากบ้างน้อยบ้างเราต้องซื้อแต่อาจารย์ซื้อเต็มอัตรา ซื้อเป็นหวีเลยแต่อาจารย์จองเป็นเครือ นะออกมาในสวนมีอยู่10เครือก็เอา10เครือ5เครือก็เอา5เครือ แล้วอาจารย์ก็ให้เขาตัดใส่รถให้แล้วอาจารย์ก็เอามากองไว้ที่ห้องของอาจารย์แล้วอาจารย์ก็อธิษฐานธรรมต่อหน้ารูปเคารพของ องค์ท่านหรือต่อหน้าหิ้งบูชา อธิษฐานถึงคุณแม่นะคะขอถวายกล้วยเหล่านี้ให้กับพระรัตนตรัยให้กับหมู่สงฆ์ถ้ากล้วยนี้สุกนะข้าพเจ้าจะจัดทำความสะอาดจัดการให้เรียบร้อยเพื่อที่จะนำไปสู่บาตรพระ ไปสู่บาตรเณรไปสู่บาตรโยมไปสู่บาตรผู้ทรงศีลให้ได้ขบได้ฉันได้กินให้ได้อิ่มนะคะให้ท่านได้มีชีวิตในการปฏิบัติธรรมต่อไปขอให้สิ่งเหล่านี้เกิดเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมีเป็นโชคเป็นลาภเลี้ยงดูข้าพเจ้าตั้งแต่วันที่ข้าพเจ้าทำ จนตลอดชีวิตขอให้บุญเนี่ยตามเลี้ยงตามส่งตามดูตามแล ข้าพเจ้าอยู่รอดปลอดภัยมีความสุขความเจริญอย่าทุกข์อย่ายากอย่าจนนะคะ อันนี้คือการถวายกล้วยนะคะ แล้วก็ สิ่งที่อาจารย์จะพยายามทำเลยนะคะ ก็คืออาจารย์จะพยายามทำบุญตักบาตรแล้วก็บริจาคทานนะคะ บางทีอาจารย์ไปซื้อกาแฟตามร้านอเมซอนหรือตามร้านขายกาแฟต่างๆเนี่ยเขาจะมีกล่องให้เราบริจาค อย่างเช่นบริจาคสร้างโบสถ์ที่ไกลๆอย่างเงี้ยหรือบริจาคให้เด็กเด็กไร้ญาติเด็ก เด็กพิการนะคะ บริจาคอาหารเด็กกลางวงกลางวันเนี่ยให้เราหยอดไปเนี่ยถ้าเงินที่เหลือจากการซื้อกาแฟนะ2 บาท 3 บาท 5 บาท 10 บาท เราต้องการที่จะทำบุญนะคะ เราก็หยอดอธิษฐานไป อันนี้ก็เป็นการบริจาคทานเหมือนกัน ดังนั้นการที่เราบูชาอะไรที่จะได้ผลจริงๆ เราต้องพยายามที่จะทำทานนะคะทำทานนะศีลห้าเราได้แล้วนะตั้งแต่สวดมนต์ อันนี้หลักใหญ่เลยเคล็ดลับใหญ่เลยคือต้องพยายามบริจาคทานนะคะ เมื่อบริจาคทานแจกทานนะคะไม่ว่าแต่เป็นการแจกทานคนยากคนจน ไม่ว่าแต่จะเป็นข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้ามือสองมือสามอะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่ได้ใช้ แล้วมันไม่ได้มีประโยชน์สำหรับเรา แต่มันมีประโยชน์สำหรับคนอื่นนะคะก็ควรที่จะแจกจ่ายโดยปราศจากความตระหนี่ถี่เหนียว ให้จนกลายเป็นนิสัย นะคะแล้วก็ธรรมทานเนี่ยเราจะต้องให้ธรรมทานไม่ว่าแต่ใครจะมาพูดไม่ดีกับเรา เราก็ต้องพูดดีกับเขานั่นคือหน้าที่ของเรา หน้าที่ของเราไม่ใช่ต้องไปตอบโต้ หน้าที่ของเราไม่ใช่ต้องเอาเวลาเราไปนั่งด่าใคร หน้าที่ของเราไม่ใช่เอาเวลาไปนั่งไกล่เกลี่ย นะคะเสียเวลา หน้าที่ของเรามีแต่การทำมาหากิน มีแต่การศึกษา มีแต่การ ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ ซึ่งใครจะ inbox เข้ามามาด่ามาโน่นมานี่มาเหยียบย่ำมาดูถูกมันเป็นเรื่องของเขานะคะ มันเป็น หัวสมอง มันเป็น vision มันเป็นอารมณ์ มันเป็นความคิด ของคนนะคะ ความหลากหลาย มีความหลากหลายทางความคิด เราต้องยอมรับว่าคนมันมีหลายความคิดนะคะ ฉะนั้นอาจารย์ไม่ได้กลัวเสียหายหรืออะไร เพราะว่าเรายืนหลักอยู่แล้วว่าเรามีศีลเรามีธรรม เรามีความถูกต้องในตัวเองและเราพูดตามความถูกต้องนะไม่เอาเวลามานั่งแก้ต่างอะไรต่างๆ ไม่จำเป็นเสียเวลานะคะ มีเวลาทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์มีคุณค่าให้ไปทำมีประโยชน์กว่า ไม่ต้องมาเสียเวลามานั่งตอบมานั่งคอมเมนต์หรือมานั่งทำคลิป ว่าคนนี้คนนั้นแล้วก็เอาชื่อเอานามสกุลเขามาโพสต์ แล้วก็ทำเป็นตอบกลับไป อาจารย์คิดว่ามันเป็นบาปนะ มันเป็นความเสียหายทางอารมณ์เรา มันไม่ใช่ความเจริญ มันไม่ใช่พลังทางบวก หรือมันไม่ใช่อะไรต่างๆ มันทำให้เราเพ้อเจ้อ มันทำให้เราเหลวไหล มันทำให้เราไม่มีสาระ มันทำให้เราไม่ชัดเจน แล้วก็มันทำให้สังคมมองเห็นสันดานเราโดยแท้ว่าอ๋อจริงๆเราก็เป็นเหมือนเขา เพราะเราห้ามไม่ได้นะคะ เราห้ามไม่ได้ว่าใครจะมาดีกับเราหรือมาไม่ดีกับเรา เราห้ามไม่ได้ แต่หน้าที่ของเราคือเราพูดดีทำดีคิดดีพอ แล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องดีงามพอ แต่ถ้าบางประเด็นพอชี้แจงให้เขาเกิดที่เขามีความสงสัยเนี่ยให้เขาหายสงสัยได้ก็ควรที่จะทำ แต่ถ้าคอมเมนต์มาแบบ โจมตีด่าทอเหยียบหยามประณามสิ่งเหล่านี้ถ้าเราพิจารณาดูแล้วว่า มันไม่ควรที่จะเอาใจไปใส่ใจด้วยก็ไม่ต้องนะคะก็เลิกเท่านั้นนะคะ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้คือเป็นธรรมทานหรือการให้ธรรมะเป็นทานนั่นเองนะคะ แล้วก็ นอกจากนั้นแล้วก็อาจารย์ก็จะเวลาจะมีพระผงของคุณแม่นะคะ มีพระพุทโธน้อย พระผงพุทโธน้อย พระผงโสรสมงคล พระผงพุทโธวัดอาวุธวิกสิตารามปี 2511 หรือพระผงคันธราช พระดินเผาอะไรต่างๆเนี่ยเวลาอาจารย์จะ เดินทางออกทางไกลเนี่ยอาจารย์ก็จะอธิษฐานแล้วก็สวมคอนะฮะสวมห้อยคอไปติดตัวไปทุกที่บางทีก็ ไม่สะดวกใส่คอแต่อาจารย์ก็จะแขวนไว้อยู่ที่หน้ารถนะคะก็จะระลึกถึงเป็นพุทธานุสติ แล้วก็พยายามขับรถขับเรือให้มีสติแล้วก็ให้ปลอดภัยที่สุด แล้วก็หลังจากนั้นถ้าเรามีความต้องการอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เหลือบากกว่าแรง นะคะเราก็ใช้การอธิษฐานจิตเอา นะฮะแต่ช่วงที่อธิษฐานจิตที่ดีที่สุดคือช่วงที่ก่อนเข้าสมาธิและออกจากสมาธิเป็นช่วงที่ดีที่สุดเพราะว่าจิตปลอดโปร่งจิตโล่งจิตเป็นหนึ่งจิตมีน้ำหนักจิตมีพลังนะคะหลังจากนั้นก็พยายามแผ่เมตตานะคะการนับถือคุณแม่บุญเรือนสิ่งที่สำคัญคือสมาทานศีลแล้วก็การคงไว้ซึ่งศีลห้าที่บริสุทธิ์การบริจาคทานการทำทานการบำเพ็ญทานบารมีกับพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าผู้มีศีลทั้งหลายทั้งปวง กราบอัญชลีวันทาบูชาทำโรงทานต่างๆแล้วก็แจกทานกับคนยากคนจนคนธรรมดาคนทุกข์คนยากคนลำบากไม่ว่าแต่จะเป็นเสื้อผ้า ของกินของใช้ข้าวทรงข้าวสารเงินทองบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเนาะมันไม่ใช่ว่าเราเป็นคนร่ำรวยพอที่จะต้องไปทำมากขนาดนั้นบางคนเขาว่าแล้วหนูก็จนมากเลยนะจนไม่รู้จะเอาอะไรทำแล้ววันหนึ่งจนจะไม่พอกินแล้วเราก็เปลี่ยนสิ่งเหล่านั้นเป็นอภัยทาน เวลาคนถามทางว่าไปโรงพยาบาลทางไหนไปห้องน้ำทางไหนเขาไม่รู้เขาเป็นคนที่อื่นถ้าเรารู้ก็ชี้บอกเขาว่าเนี่ยห้องน้ำตรงนี้เดินเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์จิตใจที่เต็มเปี่ยมแล้วก็จิตใจที่ปรารถนาให้เขาเนี่ยไปถึงห้องน้ำนั้นโดยเร็วแล้วก็ปรารถนาให้เขาเป็นสุข นะเพียงเท่านี้นะคะอานุภาพบุญก็เกิดขึ้นแล้วนะคะนี่ก็คือเคล็ดลับในการบูชาแล้วเกิดผลนะคะที่อาจารย์เชื่อได้อย่าง 100% ว่าที่อาจารย์ได้บูชาคุณแม่บุญเรือนโตงบญเติมแล้วสัมฤทธิ์ผล นะคะเห็นผลทันตานะคะไม่ถึง1วันอาจารย์ขออธิษฐาน1วันสำเร็จภายใน1วันนะคะซึ่งมันเป็นเรื่องที่ทำได้ยากแต่อาจารย์สัมผัสมาแล้วอาจารย์ก็เลยมีความเชื่อในพุทธานุภาพนะคะอานุภาพของพระพุทธเจ้า อานุภาพคำสอนว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแล้วก็อานุภาพของพระธรรม ว่าเป็นสิ่งที่ สูงส่งเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่งดงามแล้วก็เป็นสิ่งที่ทรงพลังทรงอภินิหารมากแล้วก็อานุภาพแห่งพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็ พระอรหันต์ต่างๆเหล่านี้แล้วก็สมาธินะคะผู้ที่เข้าถึงสมาธิต่างๆแล้วนะคะย่อมได้อำนาจนะคะอันยิ่งใหญ่นะคะเพื่อเกื้อกูลแก่มวลมนุษย์ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นมนุษย์ธรรมดา นะคะจากแค่จุดธูปหรือแค่เดินไปขอเฉยๆนะคะอาจารย์คิดว่ามันไม่ได้ผลประโยชน์อะไรนะคะเพราะยิ่งแต่ช่วงนี้นะคุณแม่บุญเรืองโตงบญเติมท่านเป็นกระแสด้วยบางคนก็มาร่วมบริจาคบางคนก็มาขายว่าอันนี้คุณแม่อธิษฐานจิตก็ออกมาขายของโชว์หวยกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้เราก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะต้องระวังรู้ว่าศรัทธานะคะรู้ว่าศรัทธาแต่ก็มันเราก็ต้องมีสติเหมือนกันนะคะถ้าเราศรัทธาเอาการปฏิบัติเข้าดีกว่าเนาะศรัทธาโดยการปฏิบัติบูชาจะดีที่สุดบูชาในบ้านของเราบูชาในที่ที่ของเรานะคะไม่มีอะไรถ้าเราพอมีกำลังเหมือนที่อาจารย์ได้ทำไปในคลิปก่อนว่า เรามีเงินพอที่จะปริ้นรูปออกมาเนี่ยรูปราคา101ไปใส่กรอบ150 บาท เราก็มาตั้งไว้ที่บ้านของเรา แล้วตั้งใจบูชาด้วยความเชื่อและความเคารพจริงๆไม่ว่าแต่ภาพนั้นจะเป็นภาพพระพุทธเจ้าภาพพระอรหันต์ภาพพระแก้วมรกตพระพุทธชินราชพระพุทธโสธรนะคะภาพหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ต่างๆหรือภาพทวยเทพที่เราให้ความเคารพนับถือต่างๆเราเนี้ยให้เราตั้งใจบูชาด้วยความสัตย์จริงแล้วก็ดำเนินตามทางแห่ง ศีลธรรมนะคะแม้แต่มันจะเห็นผลช้าแต่เมื่อเราเลือกเดินมาทางนี้ เราก็ต้องทำบางทีฟ้าดินก็มองเราเหมือนกันว่าการที่เราจะศรัทธาอะไรบางอย่างการที่เราจะได้ผลอะไรบางอย่างมันไม่ใช่ได้กันทุกคนเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เนี่ย10ใบ20ใบ30ใบเงี้ยได้10ล้าน20ล้าน30ล้าน100ล้านอย่างเงี้ยนะคะ มันไม่ใช่ว่าจะถูกกันได้หมดทุกคนทั้งประเทศนะเราก็เห็นก็ถูกก็ไม่กี่คนงวดหนึ่งก็อาจจะแค่คนเดียวอย่างเงี้ย 3-4 งวดคนหนึ่งปีหนึ่งคนหนึ่ง2คนที่เราเห็นว่าโอ้เขาได้30ล้านเขาได้50ล้านอย่างเงี้ยนะเขาก็คงจะสบายพอได้หายใจคล่องนะ พอได้มีเงินได้ซื้อบ้านบ้างพอได้มีเงินซื้อรถพอได้มีเงินแบบเก็บเอาไว้ยามแก่เฒ่าอะไรอย่างเงี้ยได้ไปท่องไปเที่ยวไปอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้แต่อิจฉาเฝ้าอิจฉาเขาอย่างนั้นเหมือนกันแต่ถ้าเราย้อนกลับไปดูในบุญสัมพันธ์ของเรา เราไม่เคยเชื่อบาปบุญคุณโทษเราไม่เคย ทำคุณงามความดีเราไม่เคยเป็นคนกตัญญูต่อบุปการี เราไม่เคยเชื่อในอำนาจแห่งบุญทานการกุศล เชื่อ 100% ค่ะว่าไม่มีอะไรมาดูแลคุณไม่มีอะไรมารักษาคุณหรอก ชีวิตของ เราก็จะแค่เป็นมนุษย์คนหนึ่งแล้วก็กินกินนอนนอนสืบพันธุ์แล้วก็รอวันตายเท่านั้นเองนะคะแม้แต่จะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในชีวิต มันยากที่จะมีคนเข้ามาช่วย มาคิดมาอ่านมาให้มาอะไรเพราะว่าทางเราไม่ได้เชื่อทางอื่นนะฮะเราเชื่อแค่ตัวเราเองว่า กินนอนทำงานเก็บเงินแล้วก็เท่านั้นอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่ถ้าเราเลือกเชื่อในเรื่องของ ธรรมะเราเลือกเชื่อในเรื่องของศาสนาเราเลือกที่จะเชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษ มันก็ต้องมาทางนี้ค่ะมาทางคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรม ถูกต้องไหมนะคะดังนั้นอาจารย์ yasothara ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เคล็ดลับในการบูชาตามแบบฉบับของอาจารย์ดร. yasothara ศิริภาประภากรนะคะสงสัยอะไรอยากสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้แล้วก็กราบขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปจนจบนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆกับทุกท่านที่ได้เข้ามาฟังแล้วก็ได้ แชร์นะคะคลิปนี้ออกไปสู่สาธารณชนให้คนอื่นเขาได้รับฟังได้เข้าใจแล้วก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะกราบขอบคุณกับสวัสดีค่ะ